ที่มาของโครงการนะครับก็จะเกิดจาก นโยบายนะครับของกระทรวงนะครับที่มีความเกี่ยวพันกับหมอกควันข้ามแดนนะครับภายใต้ยุทธศาสตร์ Clear Sky นะครับซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ประเทศในภูมิภาคอาเซียนนะครับโดยเฉพาะไทยลาวกัมพูชานะครับพม่านะครับแล้วก็เวียดนามซึ่งทุกปีเนี่ยจะเกิดปัญหาเรื่องของหมอกควันข้ามแดน ในแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องมีการจัดการพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับประเทศไทยนะครับซึ่งมีการพัฒนาการดับไฟมาอย่างยาวนานนะครับก็จะมีภูมิความรู้นะครับเรื่องของการจัดการไฟป่าดีกว่าประเทศอื่นๆนะครับเราก็เลย เป็นพี่เลี้ยงนะครับให้การสนับสนุนในการจัดการฝึกอบรมนะครับ
เข้าไปหนึ่งขาต้องไป
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดให้กับประเทศลาวไปแล้วรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ปีนี้เป้าหมายเราก็อยู่ที่กัมพูชานะครับก็จะมีการไปจัดสร้างวอลลุ่มในการดูจุดฮอตสปอตในพื้นที่ของประเทศนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็ได้นำเจ้าที่ของกัมพูชานะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้นะครับการเข้าไปการดับไฟนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยเอามาอบรมนะครับเราก็จึงใช้ภาคของกิจการชายแดนทหารเนี่ยประสานไปในโครงสร้างของรัฐบาลกัมพูชาเขาจะเป็นผู้คัดเลือกว่า หน่วยงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาไฟป่า ส่งเจ้าที่ของเขามาเข้ารับการฝึกอบรมซึ่งกรมกิจการชายแดนทหารก็มีล่ามที่มาช่วยแปล ได้รับความร่วมมือกันมาทั้งสองรอบนะครับทั้งของลาวเองนะครับของกัมพูชา นะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นของพม่าครับ
មួយមួយយកជើងទុកយកជើងទឹកនឹងជួយ។
ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านทหารซะส่วนใหญ่ก็คือเขามีภารกิจในส่วนของการดับไฟ เบื้องต้นอยู่แล้วก็แต่เราอ่ะก็เสริมทางด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่ถูกต้องเสริมเข้าไปเพื่อให้เขาสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นครับ
ความคาดหวังของเราก็คือในอนาคตเนี่ย ทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็จะมี ทั้งนโยบายนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือและก็เจ้าหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาแต่ละของประเทศตัวเองนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นในประเทศนั้นมันก็จะไหลไปประเทศต่างๆได้แต่ละประเทศไม่ให้มีควัน ไฟขึ้นในพื้นที่ตัวเองนะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาสภาพอากาศในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
នេះជាបទពិសោធន៍លើកទី1ដែល កងកម្លាំង ខេមរៈភូមិន្ទ បាន មកសិក្សានៅទីនេះ
มาเรียนรู้นะเนี่ย ถือว่าเป็นครั้งแรกของ ทหารกัมพูชาเลยที่ได้มาเรียนรู้เรื่องของการดับไฟป่านะครับเป็นครั้งแรกเลย
បាទ អញ្ចឹង បាន យល់ដឹងអំពី ចំណេះ យល់ ដឹងអំពី បទពិសោធន៍ ដែល លោកគ្រូបាន ឡើងការបង្ហាញ
จะเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เขาได้รับ
ដល់
เขาจะนำความรู้ไป
ក្រុម កម្មសិក្សា យើងខ្ញុំ
เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในประเทศกัมพูชา
ដើម្បី យក ទៅធ្វើ បទពិសោធន៍នៅ
ได้มีความรู้
ប្រទេស កម្ពុជាយើង
และก็ตระหนักถึง
ដើម្បី
ผลกระทบที่เกิดจากไฟป่า
ផ្សព្វផ្សាយ ដល់ ប្រជាពលរដ្ឋ
รวมทั้ง
ណាបែប
หน่วยต่างๆตามแนวชายแดนในด้านไฟป่า
តំបន់ សហគមន៍ ដែលទទួល ក៏ត្រូវ
โดยเฉพาะในส่วนของเจ้าหน้าที่อุทยานก็ดี
តំបន់ ព្រៃ ព្រៃ គ្រប់គ្រងដោយ រដ្ឋព្រៃ គ្រប់គ្រងដោយ សហគមន៍ ហ្នឹងគឺ ឲ្យចេះ
หรือ ตามฐานปฏิบัติการที่อยู่ตามแนวชายแดนก็จะนำสิ่งความรู้เหล่านี้
បាទ ឲ្យចេះ ដល់
ไป
វិធី
ปรับปรุงไปประยุกต์ใช้เพื่อเป็นการป้องกันแนวไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ការពារ ភ្លើង ឆេះព្រៃ នៅ តំបន់ ប្រទេសកម្ពុជា។
គ្មានអ្វីបន្ថែមទេតែមានតែការអរគុណ
ครับสุดท้ายนี้กับผมเองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ខ្ញុំសូម អរគុណ ច្រើន ដែល
นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับขอบคุณ
រវាង ប្រទេស កម្ពុជាប្រទេស ថៃ ដែលមាន សហប្រតិបត្តិការគ្នាល្អ
ประเทศไทยนะครับขอบคุณ กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมของสองประเทศกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่
ធ្វើឲ្យ ក្រសួងការពារ ជាតិ ទាំងពីរ អាច ទំនាក់ទំន ងហើយ អនុញ្ញាត ឲ្យពួក ខ្ញុំ មក បន្ត ជំនាញ មួយទៀតដែលពួក ខ្ញុំ
ได้ แนะนำ ได้เชิญเรียนเชิญ
កំពុង បាន
ผู้เข้ารับการฝึกจากประเทศกัมพูชามาเข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้
មាននៅ ខ្លឹមសារនិង មេរៀន ជំនាញនេះ
โดยเฉพาะการฝึกในเรื่องของการดับไฟป่านะครับตั้งแต่ที่คณะของกระผมเดินทางออกจากประเทศกัมพูชามาจนถึงสถานที่ฝึกแห่งนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรี
កន្លងមក សូមអរគុណ ហើយក៏ សូមអរគុណ ផងដែរ ពី រយៈពេល ដែល ពួក ខ្ញុំ បាន ចេញពី ប្រទេស កម្ពុជា ឃើញថា ការយកចិត្តទុកដាក់ របស់
เห็นได้ว่าฝ่ายไทยได้ดูแลเอาใจใส่คณะของกระผมเป็นอย่างดีนะครับ
ខាង ភាគីថៃ គឺមាន ការយកចិត្ត ទុកដាក់ ខ្ពស់ ទាំង ការ ធ្វើដំណើរ
การกินอยู่ณที่แห่งนี้ถือว่าฝ่ายไทยได้เอาใจใส่ของพวกผมอย่างดียิ่ง
ការ ហូបចុកនៅ តាមផ្លូវ ការស្នាក់នៅ ទីនេះ ការហូបចុក នៅទីនេះ មានការ បង្ហាត់ បង្ហាញនិងការ បង្រៀន
ในครั้งนี้กระผมเองก็ขอขอบคุณอย่างมากเลยครับ ขอขอบคุณครับ
គឺមានខ្លឹមសារនិងអត្ថន័យជ្រាលជ្រៅបំផុតសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំសូមអរគុណ។